สวัสดีครับผมข้าวนะครับ วันนี้มากับ ID หลัก หลังจากที่ผมสุ่มได้ Takemichi ไป ตอนนี้ก็เลยทำเป็น 9 ดาวเรียบร้อย แต่ว่าพอดี Ranger หมดก็เลยยังได้แค่เวล133 อยู่ ตอนนี้เดี๋ยวจะไป PVP ลองเล่นๆสักหน่อย ดูว่ามันอาจจะยืนได้นานแค่ไหน ตอนนี้ก็ เหงาๆเลยเพราะว่าไม่มีอะไรทำ สรุปแล้วเดือนนี้ค่อนข้างจะดวงดีอยู่ จริงๆสุ่มเกียร์ไปก็เกลือเหมือนกันแหละ ตอนนี้เลยพอแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เอา การันตีตอนเดือนกุมภาแทน เดี๋ยวค่อยๆมาสังเกตว่า Takemichi กับไมกี้มันยืนได้ขนาดไหน ตั้งแต่ได้มาก็ทำเป็น 9 ดาวทันทีเลย ยังไม่ได้ลองทดสอบตอนเป็น 8 ดาว Ultra หรือว่า Hyper อะไรอย่างนี้ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเก่งขึ้นขนาดไหน เอาเป็นว่าเล่นแบบ 9 ดาวเลยแล้วกัน แต่ว่า นี่ตอนนี้ประมาณ 9 โมงกว่าๆของวันเสาร์ แต่ดูท่าแล้วบอทไม่ค่อยเอาอะไรเท่าไหร่ ช่วงนี้คือรู้สึกว่าบอทมันค่อนข้างเปราะบาง เกียร์โจมตีโดนแน่นอนเขามีตั้ง 4 ชิ้นนะเนี่ย 5 ชิ้นด้วย แต่บางทีบอทไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าดันสุ่มไปเจอคนที่แบบ มีเกียร์ โจมตีโดนแน่นอน 9 ชิ้นอะไรเงี้ย เคยเจอเหมือนกัน สะดุ้งเลย ทีมนี้ก็ได้อยู่นะ มีธาตุไม้ให้เรายิง Takemichi เห็นมีคนบ่นเยอะว่าแบบไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวค่อนข้างเฉยๆ ไม่บ่นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะดีที่ใช้ตั๋วสุ่มได้เยอะ จะได้เก็บรูบี้ไว้ สุ่มเกียร์ของปีหน้าแทน ทีมนี้ตึงอยู่เหมือนกันนะ โดนแร่หนืด เอ้ยไม่ใช่สิ ปล่อยตัวหนืด ไม่ชินเลยปกติกดออโต้ คราวนี้อัดคลิปต้อง กดมือ เสียมือก็แบกอยู่ ตัวหนืดนี่ค่อนข้างจะป่วนเลย เคยคิดอยู่เหมือนกันนะว่าจะตั้งทีมมาเล่นบ้าง แต่คิดไปคิดมาแล้วจะไม่คุ้ม เดี๋ยว จัดทีมมาแล้วจะเสียเปล่า แต่พวกลีกสูงๆนี่บางทีไปเจอโห แร่หนึ่งแบบ 7-8 ตัวอะไรอย่างงี้ ตึงเลย เรามีน้ำแข็งอยู่ เราควรใช้เลยไหมเนี่ยใช้เลย ไม่งั้นน่าจะแย่ เราตีไม่ตายอะ ฝั่งมัน ตัวหนืดใส่เราเยอะมาก โอเคมาละเจมืดจัดการให้ละ ต้องหวังพึ่งเจมืดก่อนโอ้โหอมตะ ดูท่าจะไม่รอดเนี่ยเกมนี้ เรียบร้อยน่าจะแตก ตัวหนืดมันโหดจัด ไปดีกว่าเดี๋ยวไปเริ่มตามใหม่ ไปส่องเกียร์ก่อน น่าจะเกียร์ โหดโอ้โห อันนี้ก็ ใช้ skill อีกรอบหนึ่ง ก็โหดแหละโหดกว่าเราเยอะ สมควรที่แพ้ อีก2รอบ ทีมนี้เดี๋ยวลองดูก็ได้จริงๆมีไกรทอง ร่าง9ดาว master ก็ ไม่ควรจะเสี่ยงสู้เท่าไหร่ เอาเป็นว่า ติดเล่นแล้วกัน ติดเล่นแล้วก็แพ้เล่นๆอะไรอย่างนี้ เฮ้ย ทีมนี้เกียร์ไม่ค่อยดี รู้สึกได้ ว่าไม่ค่อยตึง แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้อง no item นะ เพราะว่าบอทมัน จะหาทางโกงเราให้ได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลงเท่าไหร่เลย เหงาจัด เห็นช่องอื่นเขาทดสอบ Ranger กัน ขยันขันแข็ง ช่องเรานี่คือ ติดแบบธุระไม่ค่อยว่างจะเล่น เดี๋ยวผ่าฟันคุดไปอีกก็น่าจะพูดไม่ได้อีกหลายวันเลย จะพูดทีนี่คือแบบโอ้โห กลายเป็นเด็กหัดพูดอะ รอบสุดท้าย เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะขึ้น master 3ได้ แต่กลางวันถ้าเกิดโดนรุมตีก็น่าจะ ร่วงได้เหมือนกัน สัปดาห์ก่อนเป็นสัปดาห์แรกในรอบแบบครึ่งปีอะไรเงี้ย ที่ตกไปจบลีกตรงเพชร1ทั้งที่โคลาโบเนี้ยแบบโดนสาปแช่งแบบคนไทยด่าบ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าโดนตีตกลีกอะ สงสัยว่าจะเป็นเพราะว่า เรนเจอร์ใหม่หรือเปล่าคนเลยขยันเล่น คนสุ่มได้เยอะก็แบบเห่อ เล่นกันทุกวัน นี่ส่วนตัว เดือนไหนที่สุ่มไม่ได้ PVP ก็ค่อนข้างจะเล่นน้อยนะ แต่ว่าปกติก็จะจบ Master 3 ได้ แต่ว่าเดือนนี้ขนาดขยันเล่นยังมีจบเพชร1ได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นที่เกมป้องกันมันค่อนข้างจะเปราะบางหรือเปล่า อาจจะโดนบอทเล่นงาน หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีสุ่ม กาชาของ ID 2 อีกสักรอบหนึ่งมั้ง นี่ไงคนนี้มีเกียร์ เดี๋ยวนะ ก็ เยอะนะ 4 ชิ้น เรามีแค่2เอง อ๋อแต่ว่าเขาดันใช้แบบแปลกๆอะโยกับโมจิอะไรเงี้ย จริงๆดาวินชีก็ค่อนข้างโกงนะบางทีอะเห็นใส่เกียร์7ดาว3ชิ้นอะไรเงี้ย เอมิเลียตีไม่ตาย แล้วแต่บอทเกมด้วยมั้ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ถือว่าเอามา test เล่นๆใน PVP กับไมกี้แล้วก็ทาเคมิจิ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ ไปแล้วครับ บาย